เป็นการนำสูตรคูณมาทำเป็นจังหวะค่ะ ท่าที่หนึ่งหมัดตรงแม่
2 1 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14
2 8 16
1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 แถวด้วยแถวต้องตรงตลอดแถวตรงตลอด
3 6 18
แถวตรงตลอด 3 4 1 4 4 2 8 4 3 12 ว่าเอง
4 4 6 4 5 20 4 6 24 4 5 ขวานำเตรียมนับ
5 1 5
5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36นัดแม่7ขวานำ7 2 7 3 21 7 5 35 7 6 42 7 7 49จับแม่8ขวานำ8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7นำ2 18 9 3 27
8 72 9 9 81 90 90 91 99 92 108พอจบปั๊บลงทันทีคนนำ
ศอกหลังแม่9ขวานำเตรียมศอกหลังแม่10ขวานำเตรียมนับ
10
1 10 10 2 20 13 30 1 11 11 2 22 11 3 33 17 17 11 8 8 8 11 9 99 11 10 1 4 2 3 3 6 2 4 4 8 2 5 6 10 2 6 7 2 2 7 8 4.